สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนรวมแบรนด์นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นสี่แบรนด์นะคะ เป็น Lee Levi's Wrangler Edwin นะคะ เป็นสี่แบรนด์สี่ยี่ห้อ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองหมื่น บาทนะคะ น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ เอาลูกค้าจ๋าวันนี้มีสามรายการช่วงเช้าเลยนะคะ ลูกค้าขาวันนี้เราไม่รีบนะ ลูกค้าจ๋าวันนี้เราไม่รีบเรารอลูกค้านิดนึงเราขอสิบสามท่านนะคะลูกค้าจ๋าเราขอสิบสามท่านเราขอสิบสามท่านกี่ท่านแล้วคะ กี่ท่านแล้วคะ
เก้าท่านค่ะ
อ่านะคะลูกค้าค่ะอ่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสี่แบรนด์สี่แบรนด์สี่ยี่ห้อเลยในนี้วิเศษนะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
ใครๆก็รู้จักลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปถามอับดุลเลย
ค่ะ โอ
ถามแอลกับ้นางก็รู้จักว่ากระสอบนี้มีกี่ยี่ห้อ
ค่ะ ค่ะ
กระสอบนี้มีกี่แบรนด์ลูกค้าจ๋าวิเศษมากลีค่ะลูกค้าจ๋าใครๆก็รู้จักลีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Levi's ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Wrangler ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
Edwin นะคะป้าครึ่งครึ่งมวนเด้เนาะ
ค่ะ ปาด
Lee Levi's Wrangler Edwin Lee Levi's Wrangler Edwin นะคะลูกค้าค่ะ
เอ็ดวิน ใช่แล้วค่ะ
เจ้าไปไปนี่
ยังยังไป
เจ้าแล้วไป
ยังตัดให้อยู่
เจ้าอีกโดนบอเอาไปต่อไปไปก่อนแล้วเด้อ
ตัดให้อยู่ ไปเลย
อ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอันนี้บิ๊กอีหรือเปล่าเอ่ยอ่ะอันนี้เป็นรีวายนะคะนางค่ะตัวแรกเลยเกรดอะไรคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เกรดอะไรคะเนี่ย
เกรดเอ
ไม่จังอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นรีวายอ่ะตัวแรกเป็นรีวายเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าค่ะไซส์ของคนไทยเราทั่วๆไปเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหากางเกงยีนแบรนด์
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ สุดคุ้มมากมีแค่สี่แบรนด์เท่านั้นในหนึ่งกระสอบนะคะ
ล่วง
ลูกค้าจ๋ามีรีวายนะคะมี
อันนี้เป็นของเอ็กวินนะคะ
Edwin มี Wrangler นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าป้า
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มมากนะคะ
อ่าถามใจดูลูกค้าจ๋าถามใจดูลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะลูกค้าค่ะต้นทุนต่อตัวประมาณการหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทนะคะ
ค่ะ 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 อ่ะ มีไม่ใช่ยีนหนึ่งตัวแต่ก็เป็นลีนะคะ
ยังไงคะ อ่า เป็นแบบว่าอาจจะทำแถมมาของผู้หญิงหนึ่งตัวนะคะ
ค่ะ ปาร์
อ่ะ เอ็กวินลูกค้าจ๋าเออุ้ย
ค่ะ
อุ้ย
อะไรคะ
นางค่ะเปิดออกมาปุ๊บเป็นห้าศูนย์หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
เป็นห้าศูนย์หนึ่งอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นห้าศูนย์หนึ่งอ่ะลูกค้าจ๋าเอาคืองามใจหาศูนย์หนึ่งตัวนี้
ค่ะ เอา
ไซส์ผู้ชายเลยลูกค้าจ๋าไซส์พอดีนะ
ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าตัวแรกของกระสอบนี้เอาใหม่เด้อบอกได้คำเดียวลูกค้าจ๋าห้าศูนย์หนึ่งนะคะ อ่ะซิปเขาก็ตีตามมาเป็น Levi's นะคะอ่ะห้าศูนย์หนึ่งตัวแรกนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงเช้าวันนี้ลูกค้าจ๋าวันนี้วันรวยวันนี้วันดีเลิกงามยามดีเด้อเลิกงามยามดีตอนสี่โมงแรงลูกค้าจ๋าวันนี้วันร่วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะอ่า
รวยจริงๆ ลูกค้าคะใครอยากเป็นเศรษฐีมาดูไลฟ์สดของบัคเด้
ใช
อลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะ
่ค่ะ
เรามีแต่สินค้าคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้าจ๋ามานำเสนอให้ลูกค้าเลยนะคะ สุดคุ้มจริงๆเดย
ใช่ ค่ะ อีกรอบเดยหรือว่าเลยเดยหรือว่าเลยหรือยังไง
เลย
เอายังไง จะเอาเลยก่อนเลย
โอ้ ย
จะเอาเดยก่อนเดย หรือว่าบันที่เป็นผ้าปิดจมูกนะคะนางค่ะ
เป็นที่ผ้าปิดจมูกค่ะ
อ๋อโอเคไปต่อค่ะ
มันเลยออกเสียงไม่ชัดค่ะพี่แอลค่ะ
อ๋อไปต่อค่ะ
โอ้ยเนาะอ่ะลูกค้าจ๋าใครที่ชอบกางเกงยีน ใครที่อยากได้ยีนแบรนด์ล้วนลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช
เป็นงานล็อตนี้นะคะ
่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีแค่สี่แบรนด์เท่านั้น
ใช่ค่ะ
มี Lee Levi's Edwin Wrangler นะคะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆ
ค่ะ
สีเข้มสีซีดมีคละมาเลยเด้
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ารีวายห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วเอาก็สวยแท้ลูกค้าจ๋าถามใจดู
อ ค่ะ ค่ะ
เป็นสีดำเป็นสี black ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีดำนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้าศูนย์หนึ่งป้าตัวที่สวงแล้วเอาขึ้นลายตัวแห้งแท้อุ้ยสวยอ่ะเดี๋ยวเราจะลุ้นกันอันนี้ยังไปหน้าๆนะคะนะอันนางตัดให้พี่อีกหน่อยตัดเป็นอันก่อนไม่ให้ค่อยแน่นี่อันยงมา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวตัดให้เด้อ ลูกค้าจ๋าสิตัดเอาแขนกับของให้แบบนี้
อ่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะเดี๋ยวหาให้นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ก็เลยกัน
เดี๋ยวนะคะลูกค้าค่ะเราจะไปแบบว่าช้าๆนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเราเจออะไร
ยังไงคะ
ลูกค้าจ๋า
ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
บอแมน
Edwin ริมแดงค่ะ
Big E ค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ย Big E ด้วย
Big E นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า Big E ริมแดงค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้เราเจอ
ค่ะ
Big E ริมแดง เราเจอ ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ลูกค้าจ๋าเห็นชัดไหมเอ่ยอ่ะนี่เด้อลูกค้าจ๋าคอยสิว่างยังไง
ค่ะ
Levi's Big E ริมแดง ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้
ได้ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย อันนี้เอวสามสิบหก
ค่ะ
หรือเปล่า ความยาว สามสิบเอ็ด หรือเปล่า ลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ Big E ริมแดงนะคะ ลูกค้าจ๋า Levi's Big E ริมแดงนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใครสนใจ ซี เอฟ ได้เลย
ใช
ก่ระสอบนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามี ห้าศูนย์หนึ่งมานะ
อ่ามี
มี Big E นะ
เลย
มีริมแดงนะ
มีริมแดงมาเลยลูกค้าจ๋า แล้วก็มีอะไรนี่
ค่ะ
X Win ยู เอส เอ ประสานว้า ลูกค้าจ๋า X Win ยู เอส เอ ประสานว้า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า เอาคือสวยแท้
สวยมาก
เอาคือสวยแท้ลูกค้าจ๋าเน้นย้ำนะกระสอบนี้มีสีแบรนด์นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีสีแบรนด์นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องถามหาแบรนด์อื่น
อันนี้รีวาย
ไม่ต้องห่วงว่าแบรนด์อื่นจะปนมาหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
อ่าอยากได้แบรนด์อะไรไหมลูกค้าจ๋าในนี้มีแค่สี่แบรนด์เท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
มี Lee Levi's Edwin Wrangler นะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋า ซีเอฟ
ค่ะ
ด่วนๆลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ล้วนเราคัดมาพิเศษเลย
ค่ะ
เราคัดมาเฉพาะของคนไทยเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสีแบรนด์นี้ค่ะนางต้องบอกเลยว่าใครๆก็รู้จักพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแต่ละแบรนด์นี้แต่ละตัวเราสามารถแบบว่าเอาไป
ค่ะ ค่ะ
up ทำราคาไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่าถ้าเป็น Levi's ก็อีกราคาหนึ่ง Edwin อีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยเรารู้จักทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทั้ง Levi's นะคะ ทั้ง Edwin ทั้ง Lee นะคะ ทั้ง Wrangler นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่ามาอีกแล้ว ห้าศูนย์หนึ่ง
นาง
ของเรา
นางคะ
ยังไงคะ
พี่ว่าน่าจะมีริมแดงหลายโตอยู่เด้แต่ว่าเราไม่ได้ดูนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สวยเอ็กวินอะ
ค่ะ อันนี้ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้เอ็กวินลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยมากเขาจะเอิญว่าสีอะไรเนี่ย
สีอย่างคะ
สีแบบว่ายีนจะไม่เข้มก็ไม่ใช่เข้มจะไม่ใช่สีแบบว่าสีสีดเด้ลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆกับสีฟอกนะคะนางค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่ะตัวนี้สวยเลยอ่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนๆอย่ารอช้า
ค่ะ
อ่ะกระสอบนี้ในราคา สองหมื่น บาทนะคะลูกค้าค่ะ สองหมื่น บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าอาจจะมองว่า สองหมื่น บาทราคาดูสูงไปไหมลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อยากให้ดูที่ต้นทุน อยากให้ดูที่คุณภาพสินค้า อยากให้ดูที่ตัวของสินค้าลูกค้าจ๋ามีแค่สี่แบรนด์เท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
Lee Levi's Edwin Wrangler คือลูกค้าสามารถขายได้เลยนะคะ
ใช
ลูก่ค้าจ๋า
ค่ะ
ยิ่งเจอริมแดงมาเนาะ
วิสวยอ่ะ
Edwin อะไรนะ Big E นะคะ
อาบิ๊กอ
ลูก่ค้าจ๋า Big E ริมีแดงนะคะลูกค้าสามารถทำราคาได้นะคะ
มีริมแดงมาด้วย ค่ะแล้วก็มีห้าศูนย์หนึ่งด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนๆนะคะว่าอยากไปเลยได้ขออนุญาตรี่โดนๆได้บ่รี่โดนๆได้รี่สุโตได้บ่
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า ชอบกระ ได้ค่ะพี่แอลเดี๋ยวหนูไปนั่งรอ
<laughs> นางไม่เอานะมาด้วยกันนะ
เดี๋ยวหนูไปนั่งรอ
มาด้วยกันนะอ่ะอันนี้
ปาดอ่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ให้เร็ว ซีเอฟ
ค่ะ
ให้ไวลูกค้าจ๋า Big E ตัวที่สองค่ะ ลูกค้าจ๋าปาดลูกค้าจ๋า
สวยอ่ะ
ริมแดงอีกแล้วอ่ะลูกค้าจ๋า
อ่า จำนวนตัวนะคะ ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบตัวนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะจำนวนการเอ่อจำนวน <laughs> จำนวนตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้ยผ้าข่อยเบาพิษเบาถือเจเซาเลยอ่ะลูกค้าจ๋า Big E ตัวที่สองเห็นชัดไหมคะลูกค้าจ๋าอยากให้เห็นชัดๆเลยนะคะ Levi's Big E ริมแดงค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวที่สองอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ สวดทรงองค์เอว อันนี้น่าจะเป็นความยาวหรือว่าอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ เอวกับความยาวนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เป็น Levi's Big E ตัวที่สองลูกค้าจ๋าทรงสวยมาก
อุ้ยตัวที่สอ งเอารีบ
ทรงสวยมาก ลูกค้าจ๋าสีก็เข้มด้วยนะคะ
สวยอ่ะใหม่มากลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถเอาไปอัพทำราคาได้เลยนะ
ค่ะ ได้เลย
ยิ่งเป็นกางเกงยีนลูกค้าจ๋าเอาใจตัวเองวัดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใครๆต้องมีใครๆต้องใส่ใครๆก็ต้องรู้จักยิ่งเป็นสีแบรนด์นี้ลูกค้าจ๋าขายตลาดไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้
ขายออนไลน์ยิ่งดีป้ามือหนึ่งบดิ
ค่ะ
มือหนึ่งบนนี่
อ้าคือไม่แท้
ลี่ซื่อๆเด้อลูกค้าจ๋าอันนี้ลี่ลี่ซื่อๆเด้อ
อะไรนะคะรี
ลี่ซื่อๆลี่ซื่อๆ
รีสื่อๆก็มาอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ใครที่ขายกางเกงยีนอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำกระสอบนี้
ค่ะ
แนะนำตัวนี้ แนะนำงานตัวนี้ได้เลยลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีแบรนด์ทุกตัวนะ Lee Levi's Edwin Wrangler นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่าบางตัวไม่ให้ดูป้าย แต่ยังคงเป็นแบรนด์สี่แบรนด์ของเขา
ค่ะ แบรนด์ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเพิ่มเติมคือความสวยซื้อสองกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าได้ส่วนลด
ค่ะ ค่ะ
สองพัน บาทเลย
ค่ะ
ได้เป็นสมาชิกทันทีลูกค้าจ๋าแจ้งเลยนะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดเด้อลูกค้าจ๋าเหลือไม่กี่สอบแล้วนะลูกค้าจ๋าเหลือไม่กี่สอบแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะป๊า บใช่แล้วลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำกระสอบนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำเด้อมีบิ๊กอีริมแดงนะคะ
ค่ะ
ที่นางเจอไปเมื่อกี้สองโตค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
กี่ตัวนะคะ
สองตัวค่ะสองตัวตรง
อีกรอบค่ะ อีกรอบค่ะ
สามตัวตรง
เอ อกับมาไปเนาะอ่ะ
โอ้ย
ลูกค้าจ๋าอ่ะขอมัดนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ค่ะ
อ่า
ใจร่มๆเหมือนนางต้มไก่
ลูกค้าจ๋าสวยเลยทันที ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำ
ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนๆลูกค้าจ๋ามีทุกห้าก็มานะ
ค่ะ ค่ะ
หาศูนย์หนึ่งก็มาหาศูนย์สองก็มา
อ่ะ ค่ะ
อ่าสบายใจแน่ก็หาศูนย์สาม
มีหามาอยู่ติ
เพิ่มเติมขึ้นไปอีกก็หาศูนย์หาลูกค้าจ๋าสารพัดห้านะคะ
ค่ะ โอ
ลูกค้าขามีมาหมดลูกค้าจ๋า
้ อ่าหวดนี้มีหาด้วยพี่นะอ่ะแซวเล่นแซวเล่นลูกค้าจ๋าไม่เกี่ยวอ่ะมาต่อที่กางเกงยีนของเราดีกว่าค่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขายแบบว่าได้กำไรแน่นอน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัว
ค่ะ
Lee Levi's Edwin Wrangler ลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้เลย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ได้เลยเด้
ค่ะ อ่าอันนี้ห้าค่ะ
อ ห้าค่ะ
ชอบน้อยชอบน้อยน้อย
ห้าอะไรคะห้าร้อย
ห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าจ๋าชอบน้อยน้อยห้าศูนย์หนึ่งสีเข้มมาก
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสีเข้มมากห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องริมแดงไม่แดงได้เขียวไม่เขียวดำไม่ดำเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบแค่เราแบบว่าเห็นห้าศูนย์หนึ่งเราก็ปลื้มแล้วไม่น่าเชื่อลูกค้าจ๋าว่าห้าศูนย์หนึ่งต้นทุนเพียงหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทอันนี้เราประมาณการนะคะนางค่ะขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ด้วยถ้าไซส์ใหญ่ๆนิดนึงเนาะอาจจะต้นทุนแบบว่าเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าในแต่ละกระสอบเน้นเป็นยีนแต่อาจจะเป็นยีนสีคละมาบ้างนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายีนสีดำยีนสีเทายีนสีขาวยีนสีแดงมีคละมานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอาจจะมากหรือน้อยก็อยู่ข้างในกระสอบอีกทีนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามากน้อยยังไงอาจจะลูกค้าแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแบบว่าผู้ชายบางคนชอบสีขาวนิดนึงค่ะสีนวลๆค่ะนางค่ะสีนวลๆเราก็มีชอบขาวๆสาดๆเราก็มีสีดำเราก็มีเอาง่ายๆลูกค้าจ๋ากระสอบนี้หลากหลายนะคะลูกค้าค่ะเน้นที่หลากหลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าสีสันนี่ไม่ต้องถาม อุ๊ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อย่างคะ
ห ห้าศูนย์หนึ่ง Big E ริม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 
เอา ริมแดงค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มมาด้วยไซส์โอเคเลยนะคะ
ริมบ่แดง ริมบ่แดง
แดงบอนอโอ้คือสิเบิร์ดเบิกโดนแท้
ริมเหลียง ริมไม่แดงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็น
ค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่ง Big E นะคะ ลูกค้าจ๋าจักแมนบแมนลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่ง Big E ป้าดลูกค้าจ๋า Big E ตัวที่
ค่ะ
สาม ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ให้เร็วซี
ค่ะ
เอฟ ให้ไว เราเจอ Big E สาม ตัว ตัวนี้ตัวที่ สาม เด้อถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวที่
ใช
สามนะคะเป็นห้าศูนย์หนึ่ง
่ค่ะแต่ว่า
เด้
แต่ว่าห้าศูนย์หนึ่งนับไม่ถ้วนแล้วแหละ
อ นับไม่ถ้วน แต่ว่า Big E เจอ สามตัวนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นโออันอันกันไกลเนี้ย
กรรไกรไขผ้าไหม
กันไกลตัดให้เนี่ย
ใช่ล่ะ
อ่ะฝั่งนี้ค่ะอืมฝั่งนี้นะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าโอ้สีแดงเรายังมา
ใช่ ค่ะโอ้
ลูกค้าจ๋าดูแค่โทนสีอันบ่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 ขาดค่ะบ่ขาด
ค่ะ บ่ขาดบอก โอ้ยกรรไกรนี่ตัดมาค่ะบ่ขาด
บ่ขาด ไม่เอาค่ะไม่เอาไปต่อค่ะ ลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋ายังคงมาเป็นเรื่องรีวายเราอยู่อันรีวายค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วๆนิดนึง
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเกรด A นะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำบ้างชำรุดบ้าง
ค่ะ
นะคะใช่คงใช่ค่ะอาจจะต้องเอาไปซ่อมบ้างมีบ้างลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตี
ค่ะ
A ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเกรด A ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
ค่ะ
A ของบางคนอาจจะเอาแบบว่า
ยังไงคะ
ไม่สุโต
ค่ะ
ไม่ทุกตัวไม่ต้องซ่อมลูกค้าจ๋าแต่ของบัคนะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างอย่างที่แจ้งนะคะลูกค้าจ๋ามีเจอเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากนำเหนอลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงยีนวิเศษมาก กางเกงยีนผู้ชายสี่แบรนด์ค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ไปเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ใส่ Lee พรุ่งนี้ใส่ Edwin วันต่อไปใส่ Wrangler วันต่อไปใส่อะไรนะคะรีวายนะคะ
ใช่ค่ะอ่าเอ็กวินนะคะ
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากลูกค้าจ๋า
อ่ะ นางค่ะพี่ขอ
สามารถนำไปขายได้เลยเด้อ
นางค่ะพี่ขอจนก้อนสุดท้ายได้ไหมอยากให้ลูกค้าแบบว่าดูเรื่องโทนสี
ค่ะ
อยากให้ดูแบบเยอะที่สุดเพราะว่าหมวดนี้เขาเน้นที่น้ำหนักร้อยกิโลเด้อลูกค้าจ๋าร้อยกิโลเด้อให้เน้นที่ต้นทุนต่อตัวนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้านห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าจ๋า
โอ้ยคอยสีแลนเด้
อุ้ยห้าศูนย์หนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าเอาห้าศูนย์หนึ่งลูกค้าจ๋าป้านห้าศูนย์หนึ่งก็หลายแท้
โอ้ยคอย โอ้ยคอยสีแลนเด้ อ่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
บิ๊กอีเราทดไว้ในใจ
โอ้
ลูกค้าจ๋าริมแดงเราเก็บไว้ในใจเหมือนกันเราขอเป็นแบบว่าห้าศูนย์หนึ่งไปก่อนลูกค้าจ๋าตัวนี้ทรงสวยมากลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์
ค่ะ
L นะอ่าไซส์ L อันนู้ที่โถห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
พี่แอลได้ห้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะหนูชนะพี่แอลดีกว่าค่ะ
ยังไงคะ
หนูได้ห้าสามสี่หนูได้เยอะก้ว่า
โอ เป็นตะเมอยแทนออ่ะไปต่ออ่ะขอไปต่ออีกสักคนละสี่ห้าตัว
ค่ะ อ่ะไปค่ะไปค่ะไม่อยากหยุดจริงๆ
นะคะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะใครที่เล่นกางเกงยีนอยู่แล้ว
ค่ะ
ใครที่ขายหมวดยีนอยู่แล้ว
สวยอะสีนี้
ลูกค้าจ๋า
สีนี้สวย
แนะนำงานตัวนี้เพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำอุ้ยไม่ใช่พูดไม่ถูกต้องบอกว่าอีโบซูซูดีแม็กนะคะนาง
อีซู อุ้ย อีซูซุก็มา อันซินเจียนจูเลียซินเนียอยู่อี
<laughs> โอ้ยเป็นแต่เมื่อยนะแต่ละคนเนาะ
โอ้ยลูกค้าจ๋าอีซูซุก็มาค่ะ โอ้ยอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยเขาเรียกว่าอีบิสุเนาะข่อยกระเลนจนติด
อ่าอีบุสุค่ะลูกค้าจ๋า
เลนจนติดแม่อีซูซุวาซันว่าอะลูกค้าจ๋าดูกันใกล้ๆเลย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสีเข้มมาก ลูกค้าจ๋าอันสัญลักษณ์อีกอย่างก็เด็กสมบูรณ์แม่ป๊าดสีเข้มมากลูกค้าจ๋าทรงก็สวยด้วยนะคะ
ค่ะ สวยเลยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ลูกค้าจ๋ามีอีบิซูหนึ่งตัวป๊าดปนมาหนึ่งตัวทรงได้เลยนะ
ค่ะ
เป็นทรงแบบขาบานๆนิดๆเด้อนะคะ เป็นของผู้ชายเด้อ
ของพี่เป็นอีซูซูได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
พยายามอะ
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้อ่ะ
โอ้ย
อยากได้อีซูซูเหมือนเขาอ่ะ
อ๋อตอนนี้เขาดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ อ๋อดาวอุ้ยลูกค้าจ๋าหาซื้อหนึ่งหลายแท้
ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าอนางขาของมาสุดท้ายวันนี้โปรโมชั่นใจดี
อ่ะหมดแล้ว
อย่ารอช้าลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ด่วนๆอีซูซู
ค่ะ
ดีแม็ก เราก็มาริมแดงเราก็มาห้าศูนย์หนึ่ง
ก็มา ค่ะ
เราก็มี
บิ๊กอีเราก็มาค่ะลูกค้าจ๋า
อ่า ลูกค้าจ๋า หาซื้อหนึ่งหลายเติบแล้วเด้อลูกค้าจ๋าหลายเติบแล้วเด้อสวยป้าตัวนี้สวยแฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
แต่เรื่องทรงลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่
ค่ะ
เรื่องไซส์ไม่ได้ระบุนะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าอันนี้ประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าคือผับมากคือจังเป็นริมแดงทีนี่
ค่ะ ริมสมบ่
ริมแดงบ่นี่ริมแดงหรือชิม
ริมสมตัวนั้น
ริมสม
ริมสม
โอ้ยผู้ผับมากกันเลยเป็นริมสมคักๆเนาะโอ้ยตะเลียโทนดีใจว่าได้ริมแดงสิกีจักบาทอ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการเรื่องรายละเอียดยังไงลูกค้าจ๋าแจ้งอีกรอบนะแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะคะ
ดีใจว่าเจ้าของในริมแดง โอ้ ย ค่ะ
เรื่องรายละเอียดนะคะอ่ะโอเคนะคะ ลูกค้าขาทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงยีนสี่แบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋า Lee Levi's Wrangler Edwin นะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สองหมื่น บาทค่ะ น้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยนะจ๊ะช่องทางการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ